ตัวนี้เป็น อี วี Charger เป็นสถานีที่บอกว่าเป็นแห่งแรกของปตทเลยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
เรามีการสร้างอารีประจุไฟฟ้าแห่งนี้นะครับ เป็นประจุไฟฟ้านำร่องแห่งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็มีการสร้างต่อไปอีก สามสถานีนะครับ ก็เป็นทั้งหมดเป็น สี่ สถานีก็คือที่ชัยพฤกษ์นะครับแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ที่แหลมฉบังครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็รวมทั้งหมดเป็นสี่ที่
ที่ที่ที่ครับ
ก็จะมีนี้ ทีนี้แต่ละที่ก็จะมีตู้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
จะเห็นว่าตู้ตัวเนี้ยตู้ใหญ่
อ่า
ตู้ตู้ตัวนี้นี่คือกำลังไฟสูงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็น ดี ซี Quick Charge นะครับ อ่า ประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ
ค่ะ
ก็ใช้ไฟ สาม เฟสนะครับ ประมาณ ห้าร้อย โวลต์นะครับ ก็ใช้เวลาในการชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
โอ้ ใช่ครับ
ค่ะ ตัวนี้นี่คือชาร์จได้ทั้งหมดเลยปะคะ
อ๋อ ไม่ครับ อันนี้เป็นมาตรฐานที่เรียกว่าชายเดโมของประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็จะมีหัวพิเศษ จะรองรับรถเฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้น
อ๋อ รถญี่ปุ่นเท่านั้นเองค่ายญี่ปุ่น
ใช่
เมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถค่ายของอเมริกา ยุโรปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อีกตู้หนึ่งเมื่อกี้แอบเห็นเป็นตู้
ใช่ครับใช่ครับ โอเคครับ
เล็กๆนะคะ ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เขียนว่า อี วี Link
ครับ
ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่ชาร์จไฟเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นมาตรฐาน เอ ซี นะครับ
ค่ะ
ก็เป็น เป็นไฟบ้านนะครับก็จะผ่านการชาร์จ
อืม
ไฟจะเข้าเป็น เอ ซี แล้วก็จะแปลงจาก
ค่ะ
เอ ซี ไปเป็น ดี ซี ในรถ แล้วถึงจะเข้าสู่แบตเตอรี่นะครับตอนนั้นก็จะมาตรฐานก็จะต่างกันกับของชายในหมวดญี่ปุ่นเมื่อกี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นมาตรฐานของยุโรปนะครับ อเมริกาใช้ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ยุโรปอเมริกาใช้ได้ตู้นี้ญี่ปุ่นใช้ไม่ได้
การครับ ญี่ปุ่นใช้ได้เหมือนกันนะครับบังเอิญว่าหัวมันมันเหมือนกัน
อ๋อใช้ได้เหมือนกัน
แต่ว่ามาตรฐานเขาเรียกต่างกันเท่านั้นเองครับ
อ๋อค่ะ แต่คือตัวเครื่องเนี่ย โอเค อาจจะเป็นมาตรฐานของยุโรป แต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนหัว
ถูกต้องครับ
ให้สามารถที่จะใช้กับค่ายรถของญี่ปุ่นได้ แต่ว่าตัวนี้เห็นว่าชาร์จนานกว่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็น normal charge ก็เรียก normal charge กำลังไฟที่เข้าเนี่ยครับคุณทิพย์มันต่ำกว่าก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ สาม กิโลวัตต์จนถึงประมาณ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์
ค่ะ
ครับก็จะใช้เวลาในการชาร์จอย่างตัวนั้นเมื่อกี้เนี่ยเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับตัวนี้ก็ใช้เวลานานขึ้นประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับความจุขนาดของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้เราก็ดูสองตัวแล้ว
ครับ
เป็นตู้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งสองตัวเลย
ใช่ใช่
Charger จะเป็นอุปกรณ์สำคัญที่สุดนะคะ ที่ผู้ขับขี่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะต้องมีติดไว้ในรถตลอดเวลา ไม่ต่างอะไรกับการพกพาสายชาร์จโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านค่ะ และในอนาคตนะคะ ถ้าหากว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าออกสู่ตลาดมากขึ้น การผลิต charger ก็คงจะกลายเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดแน่นอน หาก charger ของผู้ผลิตรายใด สามารถชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ได้เต็มประสิทธิภาพภายในเวลาที่เร็วที่สุดค่ะ
ตัวที่ปตทเองจะพัฒนาแล้วก็วิจัยเนี่ยมันจะดีกว่าตัวนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ใช่ครับ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราทำให้ เครื่องชาร์จเนี่ยสามารถชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นทุนก็จะถูกลงเนื่องจากเราทำเองใช่ไหมครับผลิตในประเทศแล้วก็เป็นของคนไทย
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าตัวโปรโตคอลซึ่งเป็น ระบบสื่อสารกลางที่เชื่อมต่อระหว่าง
ค่ะ
charger ที่จะคุยกับรถเนี่ยเราใช้โปรโตคอลกลางที่เรียกว่า โอ ซี พี พี โปรโตคอลเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะสามารถลิงก์เข้ากับ Back Office
อืม
นะครับของปตทได้นะครับ ก็จะไม่ไม่จำกัดเฉพาะ Back Office ของปตทหรือว่ารายอื่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะ flexible กว่าครับ
Back Back Office นี่คือเป็นยังไงบ้างคะ
Back Office ก็คือระบบที่ควบคุม การ ทำงานของ charger ทุกๆสถานี
ค่ะ
มองภาพอย่างนี้ครับ ก็คือว่าต่อไปจะเป็นโครงข่ายสถานีที่ใหญ่
อืม อืม
ทีนี้ปตทก็จะมีระบบ Back Office ของตัวเอง
ค่ะ
ก็จะดูในเรื่องของ maintenance ด้วยของแต่ละสถานีว่า
ค่ะ
status ของแบตเตอรี่ของ charger ปัจจุบันเนี่ยครับ มีใครใช้งานอยู่กี่หัวนะครับ หัวไหนเสียบ้าง มันก็จะลิงก์กลับไปที่ Back Office
คือดู ได้จากส่วนกลางเลย
ใช่หรือจากส่วนกลางแล้วเราสามารถที่จะรีโมทไปที่สถานีนั้นๆก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขัดข้อง อาจจะมีการแก้ไขจากรีโมทมาจากระยะไกล
ค่ะ
ทำได้เลยโดยไม่ต้องเข้ามาที่สถานีก็ได้ครับในอนาคตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ไกลเนี่ยก็จะมี mobile application เกิดขึ้น เพื่อที่จะ ให้คนเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าสถานีที่ใกล้ที่สุด ที่ตัวเองสามารถไปชาร์จไฟได้ในขณะที่ไฟกำลังจะหมด ก็จะไปที่นั่น แล้วก็เราสามารถที่จะ booking ก่อนที่จะเข้าไปได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยสามารถจ่ายเป็นบัตรเครดิต
ค่ะ
หรือว่าตัดเงินในระบบ prepaid ก็ได้
ตอนนี้ตอนนี้ที่ปตทมีตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะก็จะมีที่สำนักงานใหญ่วิภาวดีแล้วก็มีที่ปั๊มน้ำมันที่ชัยพฤกษ์นะคะแล้วก็มีอีกที่หนึ่ง
แหลมฉบังครับ
ที่แหลมฉบังนะคะแต่ว่าเราอยากรู้แล้วแหละว่าจากตรงนี้กับที่เป็นปั๊มน้ำมันจริงๆนะคะจะมีข้อแตกต่างยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวขับรถกันไปเลยอ่ะเดี๋ยวให้ทางคุณธรรมรัตน์ขับเลยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
A cup of coffee in the morning, and I get the paper. I check the headlines and decide that I am bored. I check my email and I decide to answer later. Another cup of coffee and I drag myself to work. My life is grounded in a firm routine of coffee, sleep, and work. I am not boring, I just stick to what I know.
I'm sitting there at work and I realized I
ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่ปั๊มน้ำมันปตทที่ชัยพฤกษ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นอกจากน้ำมันที่นี่ก็ยังมีการให้บริการนะคะ ไฟฟ้าสำหรับรถ อี วี เติมอีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูว่าถึงเวลาชาร์จไฟแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ อืมเปิดเติมใช่ไหมคะอ่า
ครับ
แล้วก็
ที่ชาร์จเติมครับ
To what I know.
ตรงนี้คือเราสามารถเติมได้เลยใช่ไหมคะ เหมือนกับที่สถานีบริการที่นู่น
ใช่ครับ แต่ว่าเราต้องมีการ์ดตัวนี้นะครับจริงแล้วเราไม่ได้เปิดให้ใช้กับคนทั่วไปก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
เป็นช่วงของการวิเคราะห์และประเมินผลการใช้งาน
อืม
ก็จะมีรถเฉพาะของปตทเท่านั้นที่มาเติมได้นะครับ
ค่ะอืม สิ่งนี้ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยค่ะ มีการเปิดให้บริการในเชิงพาณิชย์
ครับ
เจ้าตัว อี วี Charger เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งอยู่ตรงนี้อยู่ที่เดียวกับปั๊มน้ำมันได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จริงแล้วก็สามารถที่จะ สสามารถที่จะติดตั้งในสถานีบริการน้ำมันได้นะครับ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าเราถือว่า charger เนี่ยเป็นแหล่งประกายไฟอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะต้องห่างจากหัวจ่าย คือ dispenser ของน้ำมันเนี่ยประมาณสักสิบถึงสิบห้า
อืม ค่ะ
เมตรตามกฎหมาย
อ๋
นะครับ ก็เป็นระยะ
อ
safety ของเขาด้วยนะครับ
อืมก็จะมีข้อกำหนดอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าก็สามารถที่จะอยู่
ครับ
ปั๊มเดียวกันได้สถานีบริการเดียวกันได้ใช่ไหมคะอืมทีนี้อย่างแผนปตทในอนาคตอะค่ะจะมีการเปิดเชิงพาณิชย์เมื่อไหร่ยังไงหรือว่ามีแผนยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ตอนนี้ก็เรา อยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อมนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้พร้อมแล้วแหละเพียงแต่ว่ารอนโยบายที่ชัดเจนจากภาครัฐบาลด้วยนะครับ ก็จะมีรูปแบบธุรกิจที่เกิดขึ้นค่อนข้างแน่นอนนะครับ
อืม เห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอ เพราะตอนนี้ตัวสถานี อี วี ก็มีการทดสอบมาแล้วนะคะ สามถึงสี่ ปีตัวแบตเตอรี่เราเข้าไปดูในห้องปฏิบัติการทดลองมาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงว่าตัวนี้มันจะมาอยู่กับปั๊มน้ำมันยังไงในอนาคตจะมีแผนยังไงก็เชื่อว่าน่าจะอีกไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณธรรมรัตน์ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะเอาละค่ะแต่ว่า
ครับยินดีครับ ครับ
InnoLife ยังไม่หมดเวลารายการเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาพบกับ InShare ค่ะ